ป๊าดยกได้เร็วครับพี่น้อง
นั่นแหละเบิ่งเอา
นี่ครับ
นี่เตรียมจะไปส่งลูกค้าแล้ว ก็คือลูกค้ามาจากบลบือ
อ๋อ
มหาสารคาม
ครับ
แล้วก็กำลังอีนี่แหละไปเอาขึ้นรถ
โอ้ยกได้สูงด้วยนี่
สูงสูงครับสูง ใบดันก็ยังปกติทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่างเอาไปยกอ้อยยกมัน ขึ้นเสาเอกเสาโทขึ้นบักพร้าวขึ้นบักม่วงได้เบิด
เราไม่ต้อง ทำนางลานเนาะ
บ่
ไม่ต้องต่อนางลาน
เอาไปเฮ็ดไฟก็ได้
ครับ
เอาไปผู้ใดเป็นสร้างเลียไม้ก็เอาไปยกไม้ก็ได้
ครับ
พาเบิ่งอูก็ได้
ชุดหนึงนี่หลายป่ะพี่ หรือว่า
แล้วแต่ระยะทาง
แล้วแต่รุ่น
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ระยะทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเหมือนเดิมกับน๊อตบ้านนาครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ ก็มีโอกาสมาเยี่ยมพี่ชายนะครับที่ทำเกี่ยวกับ อุปกรณ์เครื่องยกมัน หรือว่าเครื่องตักมันนั่นเองนะครับผม สำหรับ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับ FC ที่ทำการเกษตรนะครับทำสวนมันสวนอ้อย ก็เป็น อู่ของพี่ชายนะครับผมที่รับติดตั้งนอกสถานที่ทั่วประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็กำลังติดตั้ง รถ คูโบต้านะครับผม4คันนี่ครับ วันนี้ ผ่านมาพอดีนะครับผมเป็น พี่ชายนะครับอยู่ที่อำเภอคง บ้านดอนกลางนะครับจังหวัดนครราชสีมาอู่ก็อยู่ติดทางนะครับผมหน้าหมู่บ้านแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ พี่ไพฑูรย์กันเลยนะสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับผม
ครับผมทำไมอยู่พี่ตอนนี้ นี่ครับก็เป็น เครื่องยกมันนะครับอเนกประสงค์ อันนี้ติดรุ่นอะไรครับผม
ฮะ
เขาเรียกว่ารุ่นอะไรแบบนี้
อันนี้เป็นรุ่น36แรง
36แรง
ครับติดตัวยกได้แล้วก็ เป็นสีเขียวพร้อม
โอ้เจ๋ว
นี่พาเบิ่งสีเขียว
สีนี่เลือกได้เลย
เลือกได้ตามใจชอบ
ป๊าด
มักผู้ใดมักสีใดเอาเลย
<laughs> นี่ครับ
ครับ
เป็นเครื่องยกมัน อันนี้ทีมงานช่างก็มีอยู่ประมาณ20ชีวิตนะครับผม นี่ครับแต่ละแผนกก็ ทำ หลากหลายนะผมเครื่องมือครบ นี่ครับมาที่เดียวจบ สำหรับเครื่องยกมันนะครับ นี่ครับชอบสีน้ำเงินก็ สั่งได้นะครับผมแข็งแรงแล้วก็เป็นเหล็กชนิดไหนครับพี่แบบนี้เขาเรียกว่า
เหล็กรางน้ำ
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 แข็งเป๊กเลยเนาะ
ดีกว่าเหล็กกล่องเยอะเลย
รับน้ำหนักได้
เป็น100 200 300ตามการยืดเลย
ตามการยืดเลย
ตามการยืดคอพาไปเบิ้งตัวนั้นพามาเบิ้งตัวนี้ก็ได้
ครับ
พา FC ห้องไปทั้ง
ถ้าเรายืดไกลมันก็น้ำหนักอาจจะลดลง
เนียน เที่ยงต้นเหล็กหักพร้อม
อ๋อ
แข็งได้ก็หักได้ถ้าเอายืดออกไปไกล
ครับ
นั่นแหละก็คือเขาต้องเบิ้งจังหวะพร้อม
ครับ
นั่นแหละเบิ้งว่าเขาจะออกไปหน่อยเท่าไหร่แต่เขาก็ติดตั้งไว้พอดีละนี่ ก็ยังตัวนั้น
ครับ
คันนี้เสียเราด้วยคันข้างหลัง อันนี้กำลังเห็นระบบน้ำมัน
ไปเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวให้พี่พาไปแนะนำหน่อย นี่ครับก็เป็น ลูกค้านะครับผมที่มารอคิว
ของผมใช่แล้วครับ
อ๋อใส่แล้ว
ครับมาจากบอระบือสารคามครับ
บาสมาไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
มาจากบอระบือสั่งไว้คนว่าคัน
เอารถมาใส่เองเลย
<laughs> มาจากบริบือมาที่โคราชเลยนะครับผม
โคราชเลย
บ้านนนท่องครับมาพี่
บาส
ออกบ้านจะ
ออกบ้าน3 ทุ่มครับ
3 ทุ่ม
คือถึกใจมองไหนครับคือมาไกลเนี่ย
เสียกับ ก็เห็นอยู่ในเสียกับถือใจว่า คันจองคนที่ไปใช้ให้เดือนหน้า
ครับ
คันเอารถมาเอง ได้ใช้เลยแบบเลยมาจวดเลย
จวดเลย ไว
ไปเลยครับ
<laughs> นี่ครับถ้าจองนะผมคิวก็ยาวถึงเดือนหน้าแต่ถ้าเอารถมาที่ร้านก็ได้เลยนะครับเพราะว่า สำหรับคิวนะผมที่จองก็มีอยู่เยอะนะครับผมข้ามเดือน แต่ถ้ามาที่ร้านก็ได้เลยนะครับ นี่ครับทีมงาน
รถเยอะ
รถเยอะมากนะผมเดี๋ยวพาไปดูคันที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่ครับลักษณะของ เครื่อง ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมคันนี้ถือว่าสวยมากนะครับ เป็นสีเขียว ส่วนก้านตรงนั้นก็ ยืดได้นะครับผมยืดออกมาได้แล้วก็มีที่ ใส่กับผ้าแยงนะครับผมหรือว่าผ้าเขียวนั่นเองนะครับผม นี่ครับเป็น กระบอกไฮดรอลิก โอ้สวยครับ นี่ครับ ส่วนช่องทางนะครับผมการติดต่อช่างนี่เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาถามกันว่า ชุดยกมันนะครับผมติดตั้งได้ทุกรุ่นหรือเปล่านะครับผม
ครับก็ทุกรุ่นครับ
ทำทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ครับ
แล้วก็ผู้ใดอยากแยกระบบก็คือแยกใบดันนี่อันนี้คือใบดันปกติ
ครับ
ก็คือเขาก็ต้องถอดเอากระบอกขึ้นมาใส่งาน ก็คือใบดันแต่ปกติอันนี้ก็จะเป็นกระบอกไม้
ครับ
เขาโพสไม้เบิดทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวจะให้น้องเขายกให้เบิ่งพร้อมที่หน้าถนน แล้วก็มีลวดลายสติ๊กเกอร์ ความสวยงามแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ลงตัวใช้งานแข็งมันคล่อง
อืม
หลังคาเขามันดีเสมอเบิดเวลาเขาใช้ค้างเนี่ยมันเข้าง่าย
ครับ
มันจะเข้าง่ายไง
มันคล่องตัว
ใช่คล่องตัวเสาไม่สูงมันจะได้ไม่โยกไม่อะไร
ครับ
นั่นแหละการใช้งานจะคล่องตัว
นี่เลย เดี๋ยวให้น้องเขายกให้ดูนะครับ
เดี๋ยวลูกให้ลูกน้องยกให้ดู
ครับ
สติ๊กเกอร์ไม่ต้องห่วงครับติดให้แทบทุกจุด อะไรกันนะ50แรงนะครับ50แรงกำลังติด36 47ช่วงบ่ายจะมาอีก2เครื่อง
มาทุกรุ่นเลยวันนี้
มาทุกรุ่นยันมา
<laughs> ครับ
คานบนแล้วก็50แรง สีส้มช่วงเย็น
แล้ว
เดี๋ยวพาไปดูการยกก็ได้
ปาดยกได้เร็วครับพี่น้อง
นั่นแหละเบิ่งเอา
นี่ครับ
คือเตรียมจะไปส่งลูกค้าแล้ว ก็คือลูกค้ามาจากบลบือ
อ๋อ
มหาสารคาม
ครับ
แล้วก็กำลังดีนี่แหละไปเอาขึ้นรถ
โอ้ยกได้สูงด้วยนี่
สูงครับสูง ใบดันก็ยังปกติทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่างเอาไปยกอ้อยยกมัน ขึ้นเสาเอกเสาโทขึ้นบักพร้าวขึ้นบักม่วงได้เบิด
บ่ เราไม่ต้อง ทำนั่งร้านเนาะ
บ่
ไม่ต้องต่อนั่งร้าน
เอาไปเฮ็ดไฟก็ได้
ครับ
เอาไปผู้ใดเป็นสร้างเลื่อยไม้ก็เอาไปยกไม้ก็ได้ได้เบิด
ครับ
นั่นล่ะ พาเบิ่งอูก็ได้
ชุดหนึงนี่หลายป่ะพี่ หรือว่าแล้วแต่รุ่น
แล้วแต่ระยะทาง แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ระยะทาง
ถ้ามีพี่น้อง FC มาทำอยู่กับร้านนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นลัดคิวกับราคาปกติ
ครับ
30,000 36,000ถึง40,000กว่า
แล้วแต่ราคาเล็ก
ก็แล้วแต่ระบบแล้วแต่ละ กระบอกเดียวสองกระบอกจังซี่นะ
ครับ แล้วแต่ช่วงเลยเนาะ
แล้วก็ แล้วแต่มันราคามัน บ่ตายตัว
ครับ
นั่นแหละแล้วแต่ช่วงแต่ว่าถ้าแยกระบบ30,000ขึ้นอยู่แล้ว
อืม
36,000 37,000 38,000ถึง40,000กว่า แล้วแต่เขาไปใกล้ไปไกลจังไปภาคเหนือมันก็40,000อัพขึ้นอยู่แล้วกระบอกเดียวเด้แต่ถ้าเป็นสองระบบมันก็ถ้าเป็นสองกระบอกก็
ครับ ครับ อืม ครับ
50,000ขึ้นถ้าเป็นภาคเหนือถ้าภาคอีสานก็ยังไม่ถึง50,000 อยู่ประมาณนี้
อืม ครับ
แต่ที่สำคัญอู่เราใช้เหล็กรางน้ำทั้งหมด
อืม
นั่นแหละพาไปดูได้ไปเบิ่งงานเชื่อมงานหยังก็ได้
ครับ
นี่แหละคือลูกค้าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทางนอดถ้าว่างไปเบิ่งกระดานก็ได้นั่นกระดานเต็มเลยนั่นสองกระดานพร้อมอยู่ในอู่
ไปเดี๋ยวผมพาไปดูคิวนะครับผมเผื่อ FC ที่อยู่
มาพาเดี๋ยวพามาดูคิว
ต่างจังหวัดนะครับจะได้รัดคิว <laughs> จะได้ไปพร้อมกันนะครับผม
ถ้าผู้ใดอยากได้เร็วเอารถมาเลยวันเดียวได้
ครับ
แต่ถ้าตามคิวก็ประมาณนี้
ปาดคิว
นี่ครับคือคิว
เพื่อนพี่น้อง
ตอนนี้ ที่จะกำลังจะทำก็คือ นี่ 36 แรงอันนี้บอระบือ
ไปจังหวัดไหนบ้างครับ บรบือสารคาม
กำลังทำสีเขียว
ครับ
แล้วก็ นวลศิลาลูกค้า บ้านเก่าเฮา
ครับ
สีน้ำเงิน47แรง
ขอนแก่น
ขอนนั่นดูข้างใหญ่เลย
ปาดแนวเชื่อมพี่น้องสุดยอด บ่ได้เชื่อมอย่างเดียวเด้ครับนี่เจียพร้อมเด้ นี่
มาเป็นรถงานเกียร์
นี่ครับ แน่นปึ๊ก
เนี่ยน็อต
บ่ถึกใจสามารถสั่งได้ครับผม
ทางน็อตเนี่ยเรามาดูงานที่พัฒเคลียร์มาดู
<laughs> ครับ
งานที่ยังไม่เคลียร์มาดู ว่า นี่ที่ยังไม่เคลียร์มันจะเป็นขี้
นี่ครับ
ขี้เต็มเลย
นี่ครับ
งานที่ยังไม่เคลียร์มันจะเป็นขี้แล้วเราก็ต้องเคลียร์ให้มันละเอียดที่สุด
อ๋อตรงนี้เราเชื่อมเสร็จแล้วก็เจียอีก
มันเป็นงานเจียร์มันไม่เหมือนเหล็กกล่องถ้าเหล็กกล่องมันจะงานเจียร์แทบไม่มีเลยนะ
ครับ ถ้ามันมีปุ่มแบบนี้มันก็พ่นสีไม่สวยนะพี่เนาะ
ก็ใช่
มันก็ต้องทำความสะอาดนะครับผม
เจียร์ มันก็คือต้อง ต้นทุนหลายอ่ะ
งานครับงานละเอียด
แต่ว่าลูกค้าก็ได้ ของคุณภาพออกไปอย่างดีเลย
ครับ
คือเราเน้นที่คุณภาพให้ลูกค้าใช้งานได้
เหล็กก็ไม่ใช่เหล็กกล่องนะครับผมเป็นเหล็กตัว
นั่นแหละ
C ที่ประกบกันนะครับแบบนี้เลย แข็งแรงป๊อกนะครับผม
มาดูก็ได้นี่เดี๋ยวเขาจะว่านี่เป็นตับเป็นตับนะครับ
อืม ครับ
นี่แหละ หาดูเหล็กกล่องไม่มีหรอกครับ ไม่มี
หนามีแต่เหล็กหนาๆนะครับผมนี่ครับ
ใช่
มาที่ร้านนะผมถึงได้เห็นงานจริงนะครับวัดขนาดแล้วก็รอรับรถได้เลย ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนกระบอกใหม่นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นกระบอกเดิมนะครับ ใช้จากตัวผานดัน หรือว่าจะใช้เป็นแยกระบบนะครับเขาก็ทำได้หมดเลย นี่ครับ ทีมช่างก็เยอะนะครับ ผมพร้อมบริการให้ลูกค้าทุกคน นี่ครับส่วนชุดนี้ก็เปลี่ยนกระบอกใหม่นะครับ เป็นกระบอก ตัวสีเหลืองนะครับ ตามลูกค้าต้องการ ส่วนตรงนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอสีแห้ง เป็นสีเขียวและน้ำเงินนะครับ ที่ลูกค้าสั่ง นี่ครับ ร้าน ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทร ติดต่อมาได้นะครับผมเบอร์โทรอะไรครับพี่ เบอร์โทรที่ร้านอะไรนะครับ
เบอร์ไปทูลด้วยอะไร
ไหนผมดูหลังเสื้อพี่หน่อย เผื่อพี่มีพี่น้อง FC สนใจ 0981523040 นะครับ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งก็ 0613783268 นะครับ ท่านใดที่ สนใจนะครับ ผมโทรมาได้เลยนะครับ นี่ครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ หรือว่าเข้าไปชมที่ช่อง YouTube นะครับ ลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับผม นี่ครับ แห้งแล้วแห้งแล้วใช่ไหมพี่
แห้งแล้วครับผม
โอเคเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะผมก็ขอตัวลาพี่น้องนะครับผม FC ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม